เจ้าหน้าที่ของกองกำลัง บูรพา ได้เข้าไปดำเนินการตามมาตรการ จากเบาไปหาหนัก นั่นคือเริ่มการตรวจพื้นที่ เพื่อเก็บกู้ทุ่นระเบิด ต้องบอกนะครับว่า ปฏิบัติการเมื่อวานนี้ เจ้าหน้าที่ของกองกำลัง บูรพา ได้เข้าไปดำเนินการตามมาตรการ จากเบาไปหาหนัก นั่นคือเริ่มการตรวจพื้นที่ เพื่อเก็บกู้ทุ่นระเบิด บริเวณพื้นที่ ทุ่งนาก่อนที่จะถึงบ้านหนองหญ้าแก้ว และ บ้านหนองจาน เป็นการปฏิบัติการตามมาตรการ ที่เตรียมไว้นะครับ หลายคนอาจมองว่า ทำไมทหาร ไปตรวจทุ่นระเบิด ไม่เห็นผลักดัน ชาวเขมร ออกไปจากแผ่นดิน นี่ก็คือขบวนการในการเริ่มผลักดันนะครับ เริ่มมีการเคลียร์พื้นที่ ใช้เครื่องตรวจโลหะตรวจหลังจากนั้นใช้รถแทรกเตอร์หุ้มเกาะไถปรับพื้นที่เพื่อที่จะขยายพื้นที่เข้าไป ให้ปลอดภัยที่สุดก่อนที่จะไปถึง ตรงที่ตั้งชุมชน ที่ชาวเขมรตั้งชุมชนอยู่ไม่ว่าจะเป็นบ้านหนองหญ้าแก้ว และบ้านหนองจาน รุกคืบเข้าไปเรื่อยๆลุกคืบเข้าไปเรื่อยๆนี่คือมาตรการ ที่ กองทัพบก โดยกองทัพภาคที่1และกองกำลังบูรพาได้ดำเนินการ ซึ่งผมก็มองว่าเป็นวิธีการที่ถูกต้อง สร้างความปลอดภัย ให้กับพี่น้อง ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ ในการ ทวงคืนแผ่นดิน <coughs> ตราบใดที่ทหารเขมรฮุนเซน ยังไม่ได้เปิดฉาก ใช้อาวุธ ยิงใส่ ทหารไทยอส.ของไทยหรือ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองตำรวจของไทย เราก็ลุกคืบไปอย่างนี้เรื่อยครับลุกไปลุกไป ไปทีละ5 เมตร10 เมตรไปเรื่อยๆเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัย ให้เกิดขึ้น ก่อนที่จะไปประชิด ที่ตั้งชุมชนของชาวเขมรที่เราจะต้องจัดการรื้อออกอยู่แล้ว ต้องเอาออกครับ และผมก็ค่อนข้างที่จะเชื่อว่า วิธีการ ที่ กองกำลังบูรพา โดยกองทัพภาคที่1กำลังทำอยู่นี้ เป็นการสร้างแรงกดดัน ให้เกิดการแตกสลาย จากภายในศูนย์กลางอำนาจ ของ ระบอบฮุนเซนนั่นคือตัวสมเด็จฮุนเซน เมื่อวานนี้ ขณะที่เรากำลัง เคลื่อนเข้าไปตรวจ วัตถุระเบิดในพื้นที่ ทหารกัมพูชา ก็ส่งหนังสือ ว่าไม่อนุญาต ให้ทหารไทยเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่ที่เรากำลังทำอยู่ ซึ่ง ปฏิกิริยาของกองกำลังบูรพาก็ เมินเฉย ต่อข้อโต้แย้ง ของ ทหารกัมพูชาและผู้ว่าราชการจังหวัด บันทายมีชัยหรือ ภาษา เขมรบอกว่าชื่อว่าปันเตียเมนเจย การเพิกเฉยต่อ หนังสือโต้แย้ง ของ กองกำลังทหารเขมรฮุนเซน และผู้ว่าราชการจังหวัดบันทายมีชัย ปันเตียเมนเจยนี่ ถือว่าเป็นการที่กองทัพ ภาคที่หนึ่งกองกำลังบูรพาถูกต้องแล้ว มันจะไม่ถูกต้องได้ยังไงครับก็เพราะว่าพื้นที่ที่เราไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดนั้นมันเป็นแผ่นดินของประเทศไทย เป็นแผ่นดินไทยเราจะตรวจ ทุ่นระเบิด เก็บกู้ทุ่นระเบิดตรวจกับระเบิดเราก็ทำได้สิครับเพราะนั่นมันเป็นแผ่นดินไทย ไม่เห็นจะต้องไปเกี่ยวข้อง กับทหารเขมรฮุนเซนหรือชาวเขมรเลยไม่เกี่ยวครับเขาก็ตรวจไปเรื่อยๆไม่สนไม่แคร์ สิ่งที่กัมพูชาทำได้ก็คือไปเชิญคณะ เจ้าหน้าที่สังเกตการทางทหาร เข้ามาดู ในฝั่งของกัมพูชาว่า ไทยกำลังทำอะไร แล้วก็เกณฑ์ สำนักข่าวท้องถิ่นสื่อท้องถิ่นสื่อมวลชนต่างประเทศ ที่อยู่ในกัมพูชาเนี่ยให้มาไล่สด ขณะที่ทหารไทยกำลังเก็บกู้ทุ่นระเบิดลุกคืบเข้าไป รถแทรกเตอร์หุ้มเกราะของทหารไทยค่อยๆไถเข้าไปค่อยๆไถเข้าไป นี่คือดาบสองคมนะครับ ดาบสองคมนี้เนี่ย ทางสมเด็จฮุนเซนเนี่ยคิดว่าการที่ขนอินฟลูเอนเซอร์และนักข่าวสื่อมวลชนที่อยู่ในกัมพูชามาตั้งกล้องแล้วไลฟ์สดปฏิบัติการทวงคืนแผ่นดินไทยจากชาวเขมรที่ลุกล้ำเข้ามา จะทำให้ คน กัมพูชา รวมกำลังกันมาต่อสู้ เป็นกำแพงมนุษย์เป็นโล่มนุษย์ ผิดคาดครับ ไม่มี แรงกระเพื่อมใดๆเกิดขึ้น ในกัมพูชา แรงกระเพื่อมเดียวที่เกิดขึ้นก็คือการด่า ด่าอยู่สองส่วน ส่วนที่หนึ่งก็ด่าไทยนี่แหละครับ ชาวกัมพูชาก็ด่าไทยว่า ลุกลานเขาลุกเอาแผ่นดินเขาซึ่งก็พูดไปแต่จริงๆแล้วมันเป็นแผ่นดินของประเทศไทย ส่วนที่สองก็คือ ตำหนิ ว่าฮุนเซน ไม่มีความสามารถเพียงพอ ในการที่ จะปกป้องแผ่นดินกัมพูชา คนทั้งกัมพูชาเห็นว่า ทหารของเขมรฮุนเซนเองก็ดี ผู้ว่าราชการจังหวัด บันทายมีชัยเองก็ดีหรือแม้กระทั่งนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ต ประธานวุฒิสภาสมเด็จฮุนเซนต่างไม่สามารถที่จะตอบโต้ การ ปฏิบัติการยึดคืนพื้นที่ของ ทหารไทยได้ ตอบโต้ไม่ได้ ทำไมถึงตอบโต้ไม่ได้หนึ่ง ทหารเขมรฮุนเซนบริเวณนั้นรู้ดีว่าไม่มีศักยภาพเพียงพอที่จะรบ กับทหารไทย ย้ำนะครับ ทหารเขมรที่อยู่บริเวณนั้น เลี้ยงชีวิต ไม่ได้ด้วยเงินตอบแทนจากกรุงพนมเปญ เลี้ยงชีวิต ปฏิบัติการ ดูแลพื้นที่ ตามแนวชายแดนเพราะมีผลประโยชน์ จากการลักลอบขนคนเขมรเข้ามาในประเทศไทย ผลประโยชน์จากการผ่านของหนีภาษีพวกบุหรี่เหล้า จากเขมรเข้ามาประเทศไทย บริการรับเอาคนไทยรับเอาจีนเทา จากไทย ข้ามไปที่เขมร อยู่ได้ด้วยการจ่ายค่า ดูแลพิเศษ บ่อนการพนัน คอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ และก็พนันออนไลน์ ต้องจ่ายเงินพิเศษเลี้ยงดูทหารที่ดูแลตามแนวชายแดน ตั้งแต่ บันทายมีชัยไปจนถึง ปอยเป็ดเลยไปจนถึงไพลินอยู่ได้ด้วยเงินเทา